เรื่องที่สองที่ต้อง reset คือ การตั้งจุดตรวจจุดสกัด ยกเลิก ยกเลิกไปก่อน ไม่ใช่ว่ายกเลิกไปตลอดไม่ใช่ ในเมื่อถ้าเรายังมีการร้องเรียนยังมีการถูก กล่าวหา ผิดไม่ผิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ายังมีอยู่แสดงว่ามันมีจุดอ่อน ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาตั้งกันใหม่ แล้วก็มาทำกันใหม่ ทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจว่า สิทธิของเขาคืออะไรบ้างเวลาเขาเจอด่านตรวจ ยกตัวอย่างเช่น ผมคิดว่าเราไม่ควรยอมให้ตำรวจสายตรวจสองคน จับคนตรวจปัสสาวะกลางถนน มันไม่ควรเป็นแบบนั้น ถ้าเห็นว่าเขาควรจะต้องถูกตรวจก็ต้องพาไปตรวจที่โรงพัก ไม่ใช่เอากันกลางข้างทาง ด่านไหนที่เป็นด่านที่ถูกต้องถาวรจริงๆหรือจุดตรวจจุดสกัดไหนประชาชนควรจะต้องรู้ว่า ขั้นตอนการเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเขาจะต้องถูกตรวจปัสสาวะหรือตรวจความเมาเขาต้อง อ่านเอกสารอะไรเซ็นอะไรขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามการแสดงความบริสุทธิ์ใจทำยังไงอะไรที่เป็นตัวมั่นใจว่าเขาไม่ถูกโกง ถ้าเรายังทำอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ยังไม่ทำเพราะฉะนั้น จุดตรวจจุดสกัดตอนนี้ก็ set zero รวมถึงด่านตรวจเมาด้วย เราทำอะไรให้ชาวบ้านเขาสบายใจอุ่นใจ ผมคิดมาตั้งแต่เด็กๆหลายครั้งที่ผ่านๆมาก็ตั้งคำถาม ในกรุงเทพมหานคร มีซอยไหนสักซอยไหม ที่ผู้หญิง สามารถเดินจากปากซอยเข้าบ้านได้ตอน สามสี่ ทุ่ม หรือหลังจากนั้นโดยไม่รู้สึกกลัวอะไร มีไหมครับ เราต้องทำนะต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้ ผมได้คุยกับท่านผู้บัญชาการภาคเก้าแล้วก็ชอบโมเดลที่พี่แหมวนำเสนอ ก็ตัดสินใจว่าเราจะติดกล้องวงจรปิดในกรุงเทพมหานคร จำนวน ห้าพัน ตัวเนี่ยให้เสร็จภายจากนี้ไปสี่เดือน เป็นกล้องราคาถูกๆตัวละ สามพัน กว่าบาท นะครับ ใช้ซิมใส่เข้าไปหรือก็ใช้ Wi-Fi ถ้ามีฟรี Wi-Fi แถวนั้น นะครับ อาจจะต้องขอความกรุณาจากการไฟฟ้านครหลวงขอค่าไฟฟรี ขอความกรุณาจากการไฟฟ้าติดตั้งตามเสาต่างๆกทมด้วยอะไรด้วย ให้ฝ่ายสืบสวนเป็นคนไปดูเพราะฝ่ายสืบสวนมีหน้าที่ไล่กล้องเวลาเกิดเหตุ แล้วฝ่ายสืบสวนมักจะบ่นว่าตรงนั้นไม่มีตรงนี้ไม่มี ต่อไปนี้ห้ามบ่น เอาไปให้ติดแล้วเพราะนั้นท่านต้องไปสำรวจผมได้คุยกับผู้บัญชาการนครบาลได้คุยกับรองจิรพัฒน์คุยกับผู้การสืบสืบนครบาลแล้ว นะครับก็ตั้งเป้าไว้ว่าสี่เดือนนี้ แล้วถ้าท่านทำได้บกนหนึ่งถึงเก้านะครับ ช่วยบอกผมหน่อยว่า ตรงนี้ย่านนี้ ประชาชนไทย สบายใจที่เดินโดยไม่กลัวอะไรเลย ไม่ว่ามันจะดึกดื่นแค่ไหน อยากเห็นแบบนี้ ไปต้องระดมความคิดกัน แล้วอย่าโดดเดี่ยวตัวเองตำรวจไม่มีทางทำอะไรสำเร็จถ้าไม่มีความร่วมมือจาก ภาคประชาชน